สบายด
สบายดี
สบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า
FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้
สบายดี
อ
FC ของเอ๋ยแพรวาด้วยจ้า
จ้าแล้วก็ FC ของน้องเมืองอ่อนเด้อจ้าเด้อนะคะ ทุกคนมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับหมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องคือเก่าคือเดิมเด้อจ้า
แม่นจ้าสองคนเอ๋ยน้องคือเก่า
ก่อนอื่นนะทุกคนหมู่เฮาก็ขอขอบคุณเด้อทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องเนาะบ่ว่าจะเป็น
คุณหลายๆเลยจ้า
FC น้องเมืองอ่อน FC สาวแพรวาเองนะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณอีกครั้งนะจ้า
อเนาะ
แม่นเนาะ
ทุกคนนะคะมื้อนี้กลับมาพ้อกันคือเก่าสองคนเอื้อยน้องเฮานะทุกคนนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังว่าหมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องสิมาเว้าอิหยังกันนะทุกคนหมู่เฮาก็ขอฝากกดไลค์
แม่นแม่น
กดแชร์กดติดตามกด
กดแชร์
Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดทุกคลิปของหมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องเด้อจ้าเด้อทุกคนคะวันนี้มีประเด็นเด็ดประเด็นร้อนนะคะ
แม่นจ้า
ทุกคน ร้อนมากนะทุกคนเนื่องจากว่าเราเสียเงินกันเยอะมากนะทุกคนสาวเพเลยแบบ
ประเด็นเด็ดค่ะ ไม่อยากเว้าทุกคน
ร้อนนะทุกคนแล้วก็ขออนุญาตใส่เสื้อกล้ามนะทุกคนเพราะว่า
มันฮ้อน
มันฮ้อนทุกคน <laughs> มันฮ้อนแฮงทุกคนนะฮ้อนจนแบบ จนต้องเบิดโตเอาง่ายซะ <laughs> เบิดโตนะที่นี่คืออะไรทุกคนบ่แม่นสิถอดเสื้อผ้าเบิดโตนะคือบ่แม่นนะคะ ทุกคน เริ่มเพี้ยนแล้วคือหมู่เฮานะทุกคนเบิดโตเบิดกระเป๋านั่นเองทุกคนเบิดกระเป๋าใน
กระเป๋าแบนเนาะทุกคนเนาะ
กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งนะทุกคน แต่โชคดีที่หมู่เฮาไม่มีแฟนนะทุกคน
อ่า แม่นเนาะก็เลยบ่มีไผถิ่ม
เออ ก็เลยบ่มีไผถิ่มนะคะ โอเคจะเข้าประเด็นเลยทุกคนมื้อนี้เฮาจะมา
อ่า
เล่าให้พี่น้องฟังและก็มารีวิวนะทุกคน เป็นหยังหมู่เฮาคือเสียเงินเกือบจะ20,000 บาทนะทุกคนเนาะ เหตุผลที่หมู่เฮาจะเสียเงิน20,000
แม่น
บาทไม่ได้เพราะอิหยัง
กระเป๋าแบนโอ้ย
เพราะว่า นี่ทุกคน
บ่อยากเว้าทุกคน
เราตื่นตาตื่นใจกับของแถมพ่อแม่พี่น้องนะคะ
บ่อยากเว้า
ของแถมอะไรสาวแพรของแถมที่หมู่เฮาไปซื้อโทรศัพท์นะคะ ทุกคน
อ่า บอกมาเนาะ
คือสาวแพร ไปอันนี้ทุกคน พากันไปยังไงไปบิ๊กซี
ไปบิ๊กซี
เออสาวแพรไปบิ๊กซีเลยที่เนี้ยสาวแพรเห็นว่าโทรศัพท์มันแบบ มันถูก <laughs> เฮ้ยถูกเรา 20,000มันแพงทุกคนแต่ว่ามันงามอ่ะ
โน่บ่ถูกได
มันน่าสนใจและประเด็นสำคัญคือ แทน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 ของแถมมันเยอะ <laughs> ทุกคนดูสิ ดูนะ
ของแถมทุกคน
ดู <laughs> คือของแถมมาพ่อแม่พี่น้อง
แม่นของแถมเนาะ
ห้าอย่าง มีลำโพงสองอัน
อ่า
power bank หนึ่งอัน บลูทูธไร้สายหนึ่งอัน ได้พิเศษที่สุดทุกคน คือ
คือ
กระเป๋า
แทนแทนแท
<laughs> ในนี่กระเป๋าเราเอามาดิ
น นั่นมีกระเป๋าข้างหลังเรานี่เองค่ะทุกคน
นี่
นี่ทุกคน
นี่นะคะทุกคน
ใหญ่มากยกให้ดู
นี่เลยนะทุกคนคือกระเป๋ามันใหญ่มาก มันใหญ่
ต้องตาต้องใจมากเลยทุกคน
ถามว่าโทรศัพท์รุ่นเอียงสะแพเจ้าคือใดก็ของแถมหลายทุกคน อันนี้คือเราไม่ได้โฆษณานะทุกคน แต่เราจะมาบอกว่าหมู่เฮาซื้อรุ่นนี้นะทุกคนคือรุ่นนี้เองนะ
ใส่เลยใส่เลยให้ พี่น้องเห็นเบิ่งนี่
นี่เลย vivo V23 นะทุกคนนะ ราคาก็ 11,000 เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่
17,000 7แม่น 99 บาท
17,999 บาท และบวกเพิ่ม ฟิล์มกระจกอีกทุกคน
ฟิล์มกระจก
290 บาท รวมทั้งหมดเป็น
98 บาท
18,298 บาทนะทุกคน คือหมู่เฮาเลยเกิดอาการร้อนระอุนะทุกคน ร้อนมาก ฮ้อนแฮงที่พ่อแม่พี่น้องฮ้อน
ฮ้อนทั้งกายทั้งใจเลยทุกคนตอนนี้
ฮ้อนทั้งกายฮ้อนทั้งใจนะทุกคนฮ้อนแบบ
บ่ไหวอ่ะ
สุดๆอะนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้สาวแพรขออนุญาตแต่งตัวแบบสบายๆนะทุกคนเนื่องจากว่ามันฮ้อนมาก
เป็นสบายนะทุกคน
มันฮอตนะทุกคน โอ้ฮอตโอ้ฮอต นี่นะคะทุกคนเนาะเฮาก็สิแกะให้เบิ่งเลยนะทุกคน
แกะ
โอเคเราต้องให้เบิ่งของแถมก่อนแล้วค่อยไปแกะโทรศัพท์
ของแถมมีหลายของแถมทุกคน
ของแถมก็จะมีลำโพงหนึ่งอันอันนี้นะ
ลำโพงหนึ่ง ใหญ่จริงใหญ่ขนาดทุกคน แล้วก็
แล้วก็จะมี
ลำโพง
อันนี้หนึ่งอันนะทุกคนนะคะ นี่เนาะเป็นสองอันในลำโพงเนาะแล้วก็จะมีอะไรอีก
นี่อันนี้
อะไรอีก บลูทูธไร้สายหนึ่งอันนะทุกคนเนาะ
ของแท้
ของแถมนะมีอย่าง
อันนี้
เปิดตู้เซฟ
แทนแทน
มาเลยนะทุกคนนะคะเกาหัวแล้วนะเราเริ่มเกาหัว
แทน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 แท น
นี่ทุกคนมันคือเครื่องดูดฝุ่นของแถมชิ้นที่3แล้วนะ
คน คอย
ชิ้นที่3ไม่ใช่สิ ชิ้นที่ 4 แล้วทุกคน
ชิ้นที่สี่
ชิ้นที่4แล้วนี่เลย
ที่สี่ที่ห้า
นี่นะ
อันนี้หนึ่ง
นี่
สองสาม
3แล้วก็มีลำโพงอีกอันหนึ่งอันใหญ่ๆเป็น4อัน
แล้วก็อันที่ห้า
และชิ้นสุดท้ายก็คือ
แทนแทนแทน
กระเป๋าพ่อแม่พี่น้องนะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยของแถม
สุดยอดของแถม หมู่เฮายอมเสียเงินเกือบจะ20,000นะทุกคน เพื่อว่าของแถม เอื่อยว่าเอื่อยแพ้จะคือโผดคือโผดแต่ฮะ ก็ยังไง ลดแลกแจกแถมหมู่เฮาต้องแลนเข้าไปนะทุกคน คือแบบ เบิดเลยทุกคนเบิดโตนะสะสมเงินมานะทุกคน
ตั้งหลายเดือน
ตั้งหลายเดือนนะทุกคน คือแบบเบิดเลยเบิดตูดนะทุกคนเบิดเลยนะ
โอ้
เบิดเลย เอาทุกคนนะคะ
นี่เลยนี่เลย
เนาะ
สีอะไรสียังสียังทุกคน
หมู่เฮาสีมาหลุนกันนะทุกคนมันจะมีสีดำสีทองสีฟ้านะทุกคนหลุนกันเลยวันนี้มันคือสีอย่างนะ
โอ้โหนะทุกคนสียัง ได้สียังมาทุกคน
ทุกคนดูนะลุ้นนะทุกคน ถ้าคอมเมนต์ให้ถูก ถ้าในใจตอนที่คุณคิดว่าเป็นสีอะไร ได้โปรดคอมเมนต์มาเลยนะทุกคน
อย่าเพิ่งดูนะทุกคนก่อนคอมเมนต์
ถูกหรือไม่ ใช่ <laughs> อย่าเพิ่งดู และคอมเมนต์แล้วจะบอกว่า สีนี้เองเนาะ
เอาแกะได้บ่ล่ะ
นี่นะทุกคนนะคะ
นี่
อย่าลืมคอมเมนต์ นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นแวบๆแวบๆเนาะ
นี่ ยังบ่เห็นเนาะ
นี่
ยังบ่เห็น
มันก็จะมีอะไรบ้างข้างในนะคะทุกคนก็จะมีนี่เลยอุ้งปากสะแพเป็นยังไง
อันนี้อะแดปเตอร์ แล้วก็สาย
ใช่ชาร์จ
ชาร์จ แล้วก็อันนี้ยังจิ้มซิม
จิ้มชิม
แล้วก็อันนี้สำหรับเสียบสายสู่หูฟังเนาะ
มันสิมีแบบอันนี้มานำนะ
แล้วก็หูเพราะว่าหู
แต่ว่าของแท้ที่จริงมันแพงอยู่แล้วเนาะ
นี่ ของ vivo ของแท้ทุกคน
นี่นะคะทุกคนเนาะ
อันนี้สำหรับที่ใส่สายเสียบอะ
จะกดมันนะ
เพราะว่าแมนเพราะว่ากดมันมีอันเดียวเนาะ
โอเคมาเราก็สิมาเบิ่งโทรศัพท์กันเลยพ่อแม่พี่น้องนำบ่ต้องลุ้นหลายเนาะจะหน่อย FC ใจขาด <laughs> สุว่าแต่ FC ใจขาดสาวแพ้ก็สิใจขาดคือกันนะทุกคน
เบิ่ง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 ได้สิยัง
นี่นะคะทุกคนทายถูกหรือยังเนาะว่าสีเนี่ยมันมีสีทองสีดำสีฟ้าครามนะทุกคนนะคะแต่บ่ฮู้ว่า
ฟ้าขามบ่ฟ้าขามหรือเขียว
ฟ้าครามสีฟ้าครามหรือฟ้ารุ่งไม่รู้ไม่จำไม่ได้
บ่
<laughs> นี่ทุกคนเราก็เป็นสี
มันว่าสีเขียว
แทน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 วาบอ้าว
แทนแทนแทนอ้าวบ่แม่น
สรุปแล้วเป็นสีอะไร
โดนหลอกทุกคนโดนหลอก
ทุกคนโดนหลอกนี่นะคะทุกคนนี่
นี่ อุ้ยเรื่องแสงวะ
โอ้ยเรืองแสงด้วยอ่ะ
เรื่องแสงวะ นี่ทุกคน
บางคนจะบอกว่าทำไมสาวแพรชอบเอามือแยจมูกหรือว่าลูบจมูกนะคะทุกคนคือสาวแพรแพ้ขนสัตว์นะทุกคน แพ้ของสกอยนะทุกคนนะคะ
นี่ เห็นบ่ค่อยเห็นชัด
นี่ชัดแล้วนี่เห็นไหมทุกคนมันจะออกสีนี้เลยเนี่ย
สียังทุกคน สีทองนี่ต้องแบบนี้เนาะทุกคนจะเห็น
นี่นะคะ
นี่ทุกคนสีนี้ถ้าเอาไปไกลๆมันก็สีเรืองแสงทุกคน
เห็นไหม วืบวืบวืบนี่นะคะทุกคนคือเราลงทุนลงแรงกันมากนะทุกคนนะ กว่าจะได้เครื่องนี้มานะ
ชาร์จแบตเต็ม
คืออยากจะบอกว่า มันแทบจะ เลือดตากระเด็น
คือแบบใจหายเลยทุกคน
นี่นะนี่นะทุกคนเห็นบ่
เห็นแล้วทุกคน
เห็นชัดบ่เห็นหมู่เฮาสองคนบ่บัดนี้ วืบวืบนะคะทุกคนคือ อยากจะบอกว่าเฮาเล็งมาตั้งนานแหละเบิ่งมาตั้งดนแล้วนะทุกคนเล็งมาตั้งนานเบิ่งมาตั้งดน
แม่น ประมาณ2 เดือนเนาะ 2 เดือน
2 เดือนนะทุกคนในเวลาที่เฮาแบบ ใส่เนาะในเวลาที่เฮาใส่ความคิดนะทุกคนว่าเฮาสิเอาดีหรือบ่ดีนะ
แม่นว่าสิเอารุ่น สิรุ่นใดดีเนาะ
ว่าสิเอารุ่นใดทุกคนคือแบบเฮาคิดแล้วคิดอีกใช้เวลามา2เดือน
2 เดือนเต็มๆอ่ะ
2 เดือนทุกคนเดือนที่2ก็เลยตัดสินใจซะทุกคนถามว่ามันกะรอให้มันลดมันกะบ่ลดจักเทื่อนะทุกคนรอแล้วรออีกเนาะ
แม่นทุกคน รอแล้วรออีกว่ามันสิลด
หมู่เฮาก็เลยตัดสินใจเอาเหตุผลที่หมู่เฮาเอาทุกคนเนื่องจากว่าหมู่เฮาก็เฮ็ดงานกันแบบเป็นทีมเนาะ ก็เลยคิดว่าก็อยากจะมีซะทุกคนแบบว่าให้มันแล้วๆไปเลยเนาะการที่เฮาจะเฮ็ดอิหยังสักอย่างนี่อันดับแรกหมู่เฮาก็ต้องยอมลงทุนลงแรงเนาะทุกคน
แม่นเนาะ แม่น
และสิ่งสำคัญที่สุดหมู่เฮาก็ต้องขอขอบคุณเนาะ FC ทุกคนทุกท่านเนาะทุกคนทำไมมันลื่นจังเลยอ่ะ
คุณ บ่
เออ มันลื่นมากเลย
ยัง ยังทันได้จับเด้นี่
เออมันอ่ะให้จับ
เหรอเออลื่นเนาะ
คนที่เขาใช้เขาไม่ได้จับนะทุกคนคนที่ไม่ได้ใช้นี่จับแล้วจับอีกเนาะ
แม่นทุกคน อ่า
คือมันลื่นมากอ่ะเออ
โอเคงามเลย
มันงามมากนะทุกคนคือแบบว่า
นี่ สีงามเนาะทุกคนเนาะ
ถึงสาวแพรสิบ่ได้ใช้เองทุกคน แต่สาวแพรก็ดีใจนะ
ภูมิใจ
เออที่แบบ ของที่เฮามักนะทุกคนบอกให้น้องเพิ่นไปเอาแล้วเพิ่นไปเอาเนาะเพิ่นก็อันนี้เพิ่นก็ใส่นะทุกคนเพราะว่าสาวแพรก็ คือมีอยู่แล้วนะทุกคนก็เลยแบบบ่เอาเนาะ
อ๋อสีงามเด้
ก็อยากให้น้องบังออนเพิ่นได้ลงทุนลงแรงแล้วก็ซอยกันนะทุกคนเพราะว่าเฮาสิได้ไปถึงเป้าหมายหรือว่าถึงจุดหมายนำกันเนาะทุกคน
จ้า จุดหมายปลายทางเนาะ
แม่นก่อนอื่นก็สาวแพรก็กว่าจะได้ จุดหมายปลายทางเพื่อไปฮอดจุดหมายปลายทางสาวแพรก็ยังได้ลงทุนลงแรงนะทุกคนเพราะว่าการที่เฮาไปข้างนอกนี่บางครั้งเฮาถ่ายภาพถ่ายหยังมันสั่นหรือว่ามันเบลอมันบ่งามมันบ่ชัดเฮาก็ต้องเชื่อเสมอเนาะทุกคนว่าบ่มีผู้ใดอยากเบิ่งเนาะ เฮาเป็นหยังคือเฮาต้องคิดแนวนั้นเฮาก็ต้องเอาแบบว่าความรู้สึกแล้วก็เอาแบบ
อ่า
ความรู้สึกของเฮาอะถ้าเฮาคิดว่าเออภาพมันบ่งามหรือว่ามันบ่ชัดเจนเบิ่งแล้วเฮาลายตาเห็นเฮาปวดหัวทุกคนเฮาก็เออหงุดหงิดเฮาก็บ่อยากเบิ่งนะทุกคนเนาะก็เลยแบบเออก็เลยตัดสินใจให้น้องเพิ่นไปเอาทุกคนก็เลยคิดก่อนจะไปเอานี่คิด2
แม่น อืม
เดือนนะทุกคน
คิด 2 เดือน
แล้วก็เก็บเงินเงินบ่พอดอกทุกคนน้องบังออนเพิ่นก็บ่ได้มีเงินพอเนาะ ก็ซอยๆกันไปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวแพรก็ซอยไปก่อนแล้วก็บวกกับของเพื่อนนำนะทุกคนก่อนอื่นนะคะบอกเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
แม่น
Subscribe ให้หมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องนะทุกคนบอกเลยว่าหมู่เฮาบ่ได้มีเงิน
บ่ได้มีเนาะ
แม่นทุกคนแต่ว่าเพื่อ อนาคตวันข้างหน้าและเพื่อสิ่งที่เฮาอยากจะเฮ็ดสิ่งที่หมู่เฮามักเฮาก็เลยต้องยอมลงทุนลงแรงนะทุกคนเนาะเพื่อจะทุ่มเทให้ผลงานมันออกมาดีเนาะพ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง
แม่นทุกคน
FC เนาะบ่ว่าจะเป็น FC ของสาวแพรเองเลยไปกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องบังออนนำเด้อจ้าเด้อเนาะ
ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อทุกคนหมู่เฮาทีมงานของหมู่เฮาสิได้ไปแบบฮอดถึงฝั่งฝันนะทุกคนเนาะก็
จุดหมายปลายทางเนาะ
ถ้าบ่มี FC ก็บ่ต้องก็คือสิบ่มีหมู่เฮานะทุกคน
แม่นแม่น
ถ้าบ่มี FC หมู่เฮาก็บ่มีกำลังแรงใจที่จะเฮ็ดที่จะสร้างเรื่องราวหรือว่าเล่าหั้นเล่านี่เนาะออกไปเที่ยวสถานที่นั้นสถานนี้นะทุกคนก็
แม่นทุกคน
บอกเลยว่าสิ่งสำคัญปัจจัยสำคัญก็คือพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะทุกคนเนาะหมู่เฮาก็ต้องขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าบอกนะว่าสาวแพรมีแต่แย่งซีนน้องบังออนเบ้าทุกคนคือสาวแพรมันอึดอั้นตันใจทุกคนคือมันเสียเยอะเนาะ <laughs> มันก็เลยอยากจะ เต็มๆนะทุกคนเนาะคลิปอีกถ้าว่าคลิปแนวใดนี่ก็ต้องไปติดตามในช่องน้องบังออนนำเด้อจ้ะเนาะไปเบิ่งรายละเอียดว่าเพิ่นจะมีความรู้สึกดีใจหรือว่าภูมิใจหรือว่าเสียใจที่เสียเงินหลายแนวใดทุกคนต้องไปรับชมรับฟังในช่องน้องบังออน Channel เด้อจ้ะเด้อเนาะส่วนสองสะเพสะเพก็จะขอระบายความรู้สึกของสะเพเองแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยนะทุกคนแล้วก็ขอให้ตั้งใจทำผลงานออกมาดีๆเนาะแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
เออ มันก็คงจะดีแหละทุกคน ถึงขนาดนี้แล้วนะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะ ไปแล้ว
สบายดี
ก่อนจะจบคลิปเราต้องทำยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง และก็
ติ๊ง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 
ดูโฆษณาให้พวกเราด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ